เรียกได้ว่าระทึกกันแต่เช้าเลยนะคะสำหรับเช้านี้หลายพื้นที่รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนค่ะเลยมีการเร่งอพยพคนออกจากอาคารโดยเร่งด่วนค่ะเช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะคะหลังจากที่มีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาวันนี้ก็เป็นวันแรกที่หลายๆคนกลับเข้าไปทำงานค่ะซึ่งก็มีเหตุการณ์โกลาหลเกิดขึ้นในช่วงเช้านะคะหลายๆพื้นที่รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนค่ะก็เลยมีการเร่งอพยพคนออกจากอาคารนะคะซึ่งก็มีหลายๆอาคารที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะก็อย่างเช่นนะคะอาคาร เอ นะคะศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคารศาลยุติธรรมศาลอาญารัชดาตึกประกันสังคมดินแดงกระทรวงแรงงานดินแดงธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่พระรามเก้าอาคารระหว่างการก่อสร้างที่ย่านแพรกษาโรงพยาบาลตำรวจศุลกากรท่าเรือตึกทรูรัชดา ที ที บี สำนักงานใหญ่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตึกสัมภากรซอยอารีซึ่งตึกนี้นะคะก็ได้มีประกาศให้พนักงาน Work from Home เป็นเวลา สอง สัปดาห์ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีอาคารสูงอีกหลายแห่งที่รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนค่ะทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.นะคะได้เปิดเผยถึงกรณีที่ประชาชนที่อยู่ในอาคาร เอ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะรู้สึกถึงการสั่นไหวนะคะปภ.ได้ตรวจสอบข้อมูลกับกรมอุตุนิยมวิทยาและพบว่าไม่ได้เป็นผลกระทบจาก Aftershock แต่อย่างใดโดยล่าสุดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีได้เกิด Aftershock ขนาด สามจุดเจ็ด ศูนย์กลางอยู่ที่เมียนมานะคะซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวบริษัทธนารักษ์พัฒนาทรัพย์สินจำกัดที่เป็นผู้ดูแลอาคารได้เข้าตรวจสอบโครงสร้างอาคารแล้วนะคะมีความปลอดภัยขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกตกใจและกลับเข้าอาคารได้แล้วค่ะขณะที่กรมทรัพยากรธรณีนะคะได้ทำการตรวจสอบข้อมูลแผ่นดินไหวจากเครือข่ายตรวจวัดพบว่าไม่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นค่ะแต่พบว่ามีแผ่นดินไหวขนาดเล็กในเมียนมาซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจันหกเจ็ดแปดดอกจันสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกลูกค้า True ดีแทคกดดอกจันสามสามหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก